เออเอาใส่ขาสั้นไหมมันสั้นกว่านั้นหน่อย เอาสั้นกว่านั้นก็ได้นะ
น้ำแป๊บนึงนะพ่อ
จ้ะ
ทำไมของย่าเป็นไวรัลล่ะพ่อ
อืม สองหมื่น สองหมื่นวิวแล้วไหม มามามาอย่าไปนั่งตรงนั้นนั่นนี่นี่สวดมนต์นี่ นี่ไหมเออมันดึกแล้วลูกมันก็ต้องสวดมนต์นอนได้เวลา นะ เอานั่งดีๆนั่งตรงๆอย่าก้มอย่า มันเป็นงูเหลือมมันจะกลายเป็นงูเหลือม กลายไปเป็นงูเหลือมเปียกกิ้งอยู่กับ ความนุ่มนอนสบายสบายสบายเห็นไหมงูเหลือมไป เลื้อยไปเรื่อยเลยเหมือนเราทำมันแหละ ทำอย่างนั้นใส่งูเหลือม แต่งูเหลือมมันไม่ตกหรอก มันจะเป็นคนนะตอน พร้อมยัง ตั้งใจลูกนะ พร้อมแล้วกราบ
อะระหัง
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้พระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ตรัสรู้
ชอบได้โดยพระองค์เอง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ตรงนี้มันเป็นหนอง
สิบสี่คนละ สวัสดีครับ แคทวาย น่าจะมีแต่เด็กๆนะ นะมาดูซิ เออเดี๋ยวมันไม่แห้ง
น้องหายแล้ว
น้องหาย
เหลือแต่กาว
เดี๋ยวกาวมันก็หลุดออกเอง ตามเวลา
มันก็หลุดมันก็หาย
อ่ะสร้างกันสร้างกัน อ่าถึงเลขแปดนะ
โอ้ถึงเลขแปดเลยเหรอเจ็ดพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีแคทวาย
ใกล้หายยังอะลูกต้องใช้อันนั้นป้ายคิดเพิ่มป้ายไหม
หลับฝันดีนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ใกล้หายแล้ว
อ่ะสร้างสร้างเดี๋ยวไม่ต้องไปรอบเดี๋ยวมันก็หลุด ตามธรรมชาติอ่ะขัดขัดนั่งขัดสมาธิได้จังหวะเลย นี่อะไรนั่งสมาธิ ถึงเลขแปดถึงเลขแปดห้านาที
ไม่มันจะถึงตรงเนี้ยมันเป็นที่ชี้อยู่ ตรงนี้อ่ะตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาถึงเลขแปดเลย
แต่มันยังไม่ถึงเลขเจ็ด
มาไม่ต้องให้ถึงเลขเจ็ดเลยนิดหน่อยก็ได้มันจะได้ชนะสติมันจะได้ขึ้นขึ้นมา
เกือบสี่สิบแล้ว
ให้มันถึงเลขเก้าเลยป่ะ
อืม
อุตส่าห์ขึ้นก็เลขเก้าเลยเลขเก้าเลย ถ้ายังไม่พอใจอีกให้เลขสิบ ถ้ายังไม่พอใจอีกให้สามทุ่ม ให้เลขสิบสอง สู้มันจะได้กิเลสมันจะได้ยอม กิเลสมัน มันไม่ยอมเราเองเนาะ เก้านะ เลขเก้าสร้างไปเลยถึงเลขเก้าตั้งใจสร้าง มันจะมาเป๊ะๆไปไหน เกมมันก็ขอเล่นการ์ตูนก็ขอดู เกมก็เล่นเยอะการ์ตูนก็ดูเยอะ วรุษนี่ชื่ออะไรล่ะครับ วรุษ วรุษวรุษสอง เอส วาย สิบแปดคน อืม สร้างไปดูมันดูติดตามมัน เราจะดูที่ว่ามันมันจะเก่งขนาดไหนไอ้กิเลสโทสะตัวนี้ มันจะมา ไม่พอใจพ่อกับแม่ได้ เขาเอาให้เกิดมาแล้วมันยังโกรธเขาได้ดูซิว่ามันจะ มันจะอยู่ส่วนไหนมันจะออกไปอยู่กับคนอื่นหรือมันจะอยู่ครอบครัวนี้ ถ้ามันไม่ไหวจริงมันก็ออกไปอยู่ห้อง โดนดีดออกไป ดีดออกไปอยู่ในหมู่ชนที่ เป็นพวกไม่ดีพวกเลวเลวทรามต่ำช้า อยู่ในของเน่าของเหม็นไปอยู่กับพวก เสพยาบ้าพวกกินเหล้าเมายาพวกพูดจา กูมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไปอยู่ในกลุ่มนั้น ใช้มีดใช้ปืนตีรันฟันแทงกัน ดูซิมันชอบแบบไหนมันชอบความดีหรือชอบความเลว กดเข้าไป เลขเก้านะทำถึงเลขเก้าเลย สร้างดูที่มือหนุนจะไปดูความ เอาความโกรธมาเป็นเพื่อน ดูที่ ความรู้สึกตัวหน่อย อัดขัดเคือง พ่อแม่พาทำดียังไม่รู้จัก เอาแต่ความชั่วเข้าตัว เอาแต่ความหลง เขาเลี้ยงมาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดปีเก้าปีแล้วโตมาถ้าพ่อแม่ไม่ให้นมให้ข้าวกินมันจะโตมาขนาดนี้ เฮ้ยคนแม่มันไม่พูดเด่นเลย ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณพ่อกับแม่ ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณผู้มีพระคุณเป็นเด็กที่มัน เออ แต่ใจตนเอง เสียงแม่ก็เท่านี้ ถ้าสอนไม่ได้พ่อกับแม่ก็จะพาไป ปล่อยอยู่ที่วัดเลยไปบวชอยู่ในวัดเลย ไม่เอาออกมาอยู่ในสังคมภายนอก มันเป็น มาอยู่ในสังคมภายนอกก็ต้องไปทำร้ายคนอื่นเขาอีก ไปด่าเขาอีก ไปโกรธคนอื่นเขาอีก เอามันออกเลยความโกรธ คิดดูดีๆสิ ครอบครัวไหนเขาจะมีความสุขพวกหนูคิดดูดีๆนี่คุณจะเอาแบบไหนอีก มีพ่อมีแม่ เขามอบความรักตั้งแต่เด็กๆดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเลยคนอื่นเขามีไม่มีพ่อมีแม่นะ ของตังก็ไม่มีนะพ่อแม่ก็ไม่อยู่ด้วยอยู่กับตากับยาย ที่ตังก็ไม่มีนะพ่อกับแม่ก็เลิกกัน ที่สแตมเห็นไหมพ่อก็ไปทำงานไกลอยู่กับแม่คนเดียว ที่แพทย์เห็นไหมพ่อแม่ก็ไม่อยู่ไปหาทำงานตัวเองมีความสุขกว่าเพื่อนเลย แทนที่จะ รักพ่อรักแม่เขาอยู่ด้วย นี่มันจะเป็นตัวที่ดีดหนูออกไปอยู่ข้างนอกเหมือนคนอื่น แล้วพ่อกับแม่ตายไปจะเป็นยังไง ใครจะพาทำความดีใครจะพาสร้างตัว ใครจะพามองดูความโกรธความโลภความหลง จะตามแต่ความโกรธความโลภความหลงไปเถอะ อัตตาตัวตนเอาแต่ใจตนเองเอาลดลงบ้าง ถ้าเอาแต่ใจตนเองไม่ลดลงนะพ่อก็จะส่งเข้าไป ศึกษาธรรมะนะให้มันไปฝึกลดเองนะ สร้างให้รู้สึกตัว เป็นเลขเก้า ดูที่มือดูที่ความรู้สึกตัวยกไป ยกขึ้น เด่นนะหัว ตัว ที่ว่าไม่ใช่ลูกก็ยัง ทำเก่งกว่าหนูอีกยังรู้สึกตัวเป็นกว่าหนูอีก วันนี้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ฝึกทุกวันยัง ไม่รู้จักตั้งอกตั้งใจทำ ทำทำเล่นทำสนุกดูแต่การ์ตูน ใจทำ พ่อกับแม่ไม่รักก็ไม่ได้บังคับให้ทำหรอกก็จะปล่อยไปเลยแหละ ตัดหางปล่อยวัดไปเลยแหละ ให้มันเล่นไปเลยเกมให้มันติดไปเลยโทรศัพท์ ตาเปียกตาแฉะไปเลย ยังไม่เคสนึง เพื่อนเป็นคนไม่รู้จักความเลยนะ <coughs> จะเอาแบบเขา ก็ยังอยู่เป็นลูกพ่อลูกแม่อยู่พ่อก็ไม่ยอมให้เป็นคนเลว ฝึกให้เป็นคนดีจนได้ถ้าไม่ถ้าไม่ยอมก็ต้องออกไปจากกลุ่ม เป็นคนฝึกปฏิบัติไปอยู่ในคนปุถุชน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไป ตัวเองขี้เกียจยังไม่รู้เรื่องเลยกิเลสมันพาไป พ่อแม่บอกให้ทำเท่านั้นเท่านี้ก็ทำไปสิ มีหน้าที่ทำก็ทำไปมันไม่ตายหรอก มันมีแต่จะได้สตินั่นแหละ ทำแค่นี้มันไม่ตาย เข้าคอร์สนะก็ทำจนถึงสามทุ่มนะเข้าคอร์สนะ นั่งจนถึงสามทุ่มนะ หลวงตาถึงจะปล่อยนะ ง่วงขนาดไหนก็ต้องอยู่นั่งนะ ทำไปแต่พ่อดูเองนาฬิกาน่ะถึงจะกล้าจะบอกเอง รู้สึกที่มือ พอมันออกมันหนักมันหัวมันแน่นอยู่มันแต่เคือง ปล่อยวางปล่อยไม่เป็นมันไม่ได้ฝึกมันไม่สติมันปล่อยไม่เป็นมันอึดอัดอยู่นี่ หนักหัวจน อืมเอาหายใจออกหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจเข้าลึก เฮ้ยหายใจเข้าลึก เออหายใจลึกๆอ่าปล่อยออก อ่า เอามือวางไว้ที่ที่เข่าสองข้างหายใจเข้าลึก ออก เอามือออกไปกับลมหายใจเราเข้าลึก ออกเออ มันไม่ออก ตัวตนเยอะมันไม่ออก อืม อืม อยากทำถึงเลขสิบ ใช่ไหม อืม อืม พอพอนอนนอนนอนไหว้สวยๆ กราบกราบ เห็นไหมมันออกได้ไหมถ้าไม่สร้าง ก็บอกให้สร้างแต่ว่าสร้างขึ้นมา